เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ศาลจังหวัดตากและศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตาก จัดงานแถลงข่าวการจัดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยนายธีรพันธ์สุวรรณโรจน์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตากกล่าวว่า
โครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่เป็นนโยบายของศาลยุติธรรมนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนเขาเรียกว่าการระงับข้อพิพาททางเลือกนะครับดำเนินการไปควบคู่กับการพิจารณาคดีนะครับ หากว่า กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและกระบวนการสมานฉันท์เนี่ยสำเร็จลงก็สามารถทำให้คดียุติลงนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นการทำให้คดีนะครับเกิดความสะดวกรวดเร็วประหยัดเป็นธรรมนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับในกระบวนการสมานฉันท์เนี่ยก็เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงขั้นตอนการดำเนินคดี รวมทั้งแจ้งสิทธิหน้าที่ของผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญานะครับ ให้จำเลยเขาได้รับรู้นะครับ ให้เข้าใจสิทธิขั้นพื้นฐานของเขาเมื่อเขาตกเป็นผู้ต้องหาและจำเลยว่ามีอย่างไรนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยครับเป็นเรื่องการประนีประนอม กันในคดีแพ่งนะครับ ส่วนการสมานฉันท์และสันติวิธีเนี่ยเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญานะครับ
ศาลจังหวัดตากและศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตาก ร่วมกับคณะผู้ประนีประนอมจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมภายใต้โครงการดังกล่าว คือการประกวดเรียงความ วาดภาพ คำขวัญ การไกล่เกลี่ยจำลอง การแข่งขันตอบปัญหากฎหมายและการระงับข้อพิพาททางเลือก โดยเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมประกวดกิจกรรมต่างๆ เพื่อชิงทุนการศึกษากว่า ห้าหมื่น บาท ส่งผลงานการประกวดและทีมแข่งขัน ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากนี้ นายไพบูลย์ศรีทูป ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตาก กล่าวเพิ่มเติมว่า
เราก็จะมีส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จะเข้าไปทำร่วมกับศาลจังหวัดตากนะครับผมขอแยกลักษณะการทำกิจกรรมเป็นสอง สองอย่าง อย่างแรกก็คือว่าในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนะครับเป็นการเชิญชวนให้คู่ความนะครับที่มีคดีนะครับที่มีคดีความอยู่ที่ศาลเยาวชนจังหวัดตากเนี่ยได้ นำข้อพิพาทนำคดีเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการไกล่เกลี่ยนะครับการไกล่เกลี่ยด้วยกันแล้วก็ในด้านคดีอาญาก็ให้ให้มีการนำคดีเข้าสู่กระบวนการ สมานฉันท์และสันติวิธีนะครับศาลเยาวชนส่วนใหญ่จะจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับคดีครอบครัวเป็นหลักนะครับ
ทั้งนี้ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทั้งสองศาลกล่าวว่า ผลที่คาดว่าประชาชนจะได้รับจากการจัดโครงการดังกล่าวคือ เป็นการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนในสังคม ก่อให้เกิดความปรองดองและสมานฉันท์ รู้รักสามัคคี และมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรม อีกทั้งกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และกระบวนการสมานฉันท์และสันติวิธี ได้รับการเผยแพร่และเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ส่งผลให้ประชาชนผู้มีอรรถคดีในศาลได้มีทางเลือกในการยุติข้อพิพาทด้วยความสะดวก รวดเร็ว ประหยัด และเป็นธรรม